สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีคลิปนี้ เราทำขนมไข่ปลาไปวัดกันนะคะ
แต่มันต่อไปอีกนิดหน่อย
นี่ไงมันเกิดอะไรอยู่ที่นั่นนะให้มารู้ทุกอย่างมันชั่วคราวอะไรเยอะมาก สมาธิธรรมะเนี่ยพอขั้นสูงไปเนี่ยความปฏิเสธไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์แสดงตัวอยู่ อ้าวบิว
ก็ไม่
ระดับไปเราเป็นที่ บอกให้นะพวกสาวๆทั้งหลายที่บอกว่ามีประจำเดือนมีรอบเดือนแล้วปวดมากอ่ะ มันมีสองปวดซ้อนกันอยู่ปวดหนึ่งเป็นปวดจริงๆซึ่งไม่มากเท่าไหร่ยกเว้นบางคนซึ่งผิดปกติจริงๆนะ อีกปวดหนึ่งเนี่ยจิตไปขยายมันออกมา จิตเราเชื่อว่าต้องปวดนะงั้นเราไปขยายความปวดขึ้นมาแต่ถ้าเรามีสติอย่างของคุณเนี่ย ปวดมันจะเหลือแต่ความปวดแท้ๆมันจะลดลงไปตั้งเยอะนะไม่ต้องกินยาอะไรบางทีนะ ไปฝึกนะฝึกเห็นไหมฝึกกรรมฐานแล้วดีหลายอย่างแก้ปวดประจำเดือนได้ด้วยก็สวดมนต์ก็ได้สวดมนต์ไปเรื่อยๆ ก็เป็นการทำสมถะอย่างหนึ่งทั้งวันทั้งคืนนะเพราะเรามีตัวรู้เราไม่ใช่ว่าชั่วแวบแวบรู้บ้างเผลอบ้างเราตั้งมั่นเบ่งดวงรู้อยู่อย่างนี้เยอะแยะไปหมดเลย เก็บพวก งั้นพยายามอย่าทิ้งเวลาไปเปล่าๆสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาเนี่ยถ้าเห็นอย่างนี้แล้วจะเป็นพระโสดาบันไปดับไป ถ้าเราไปหรืออย่างเรากลัวตายไปเจริญเมตตาก็ไม่กลัว แต่ว่านั่นเป็นเรื่องของสมถะจิตมีอาการ ดูไปเรื่อยๆนะมันหายไปละมีความมีโลกภายนอกก็มีโลกภายใน สลายหายไปเลยสูญสลายไป แล้วก็ไม่มีความมี แต่มีความไม่มีอะไร เป็นเรื่อง ของบัณฑิตคิดคล้ายๆกัน แล้วเด็ดเดี่ยวนะภาวนาอย่างยากลำบาก เดินจงกรม อดกินอดกินทำไมต้องอดกินมีข้าวกินทุกวันโดยธรรมดากินจุมากเลยกินจนคนตกใจนะ กินมาก แล้วเหลือกินนิดๆเพราะไม่มีมากอยู่ตามวัด อดกินอดนอนนะภาวนาเดินจงกรม เนี่ยอาศัยบารมีเห็นไหม ยอมสู้ความลำบากนะ ความเห็นแก่ตัวความรักตัวเองมันจะถ่วงเรา ยังต้องฝึกนะสำรวจใจของเรา คุณงามความดีอะไรยังไม่พอต้องสร้างขึ้นมา ต้องรู้นะว่าเรามี งั้นตามรู้ไปเรื่อยในที่สุดเราจะเห็นเลยความฟุ้งซ่านก็ชั่วคราวแล้วก็ห้ามไม่ได้ แล้วก็เกิดแล้วก็ดับไปเหมือนกัน
เราอยู่กับธรรมชาติเราจะรู้สึกตัวเราจะมีสติสมาธิเกิดขึ้นได้ง่าย แล้วก็ เราก็ต่อยอดมันไป การปฏิบัติธรรมคือการต่อยอดสติสมาธิที่เรามีอยู่แล้วตามธรรมชาติให้มัน มีมากขึ้นกว่าเดิม บางครั้งมันมีน้อย พอมีน้อย ไปประสบกับเรื่องอะไรมามันก็เอามา ทุกข์ เอามาเครียดเอามากังวลเอามากลัว เพราะฉะนั้นถ้าเรามี สมาธิมีสติมากเราก็จะลบมัน ตัดมันได้ง่ายนะวางมันได้ง่าย
อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับขนมไข่ปลามาวัดกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ